สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนของเลิศนะครับ วันนี้ก็กลับมาอัปเดตทุเรียนแปลงหลังบ้านกันหน่อยนะครับ เผื่อใครที่คิดถึงแปลงนี้นะครับ แปลงนี้พฤษภา ก็เต็มสามปีพอดีนะครับ ตอนนี้ต้นเขาก็โอ้สวยนะครับ ต้นใหญ่มาก เนี่ยดูโคน โตขึ้นเยอะเลยนะครับ สองปีกว่าๆพฤษภานี่เต็มสามปีนะครับ ไปเดี๋ยวจะพาไปดู อีกโซนนู้นนะครับ ใครที่ จำตอไม้ใหญ่ๆได้นะครับ แปลงนี้แหละ สภาพยอดเขาก็สวยนะครับ ตอนนี้ ใส่ปุ๋ยสูตร ยี่สิบแปดแปด นะครับ เป็นปุ๋ยที่มีธาตุรองเสริมบวกเข้ามาด้วยนะ เป็นแมกนีเซียมนะครับ ของหัวคนป่านะครับ ตัวนี้บอกเลยเผื่อใครที่จะ เอาไปใช้ตามนะครับ ยี่สิบแปดแปดนำเลยแปลงนี้นะครับ แล้วก็บวกกับปุ๋ยคอกนะครับ พวกขี้ไก่แกลบขี้วัวนะครับ ใส่ปกติเลย ใส่นี่แหละบริเวณนี่แหละครับ บริเวณนอกๆชายตีนโคกเรานี่แหละครับ ตัวนี้จะใส่พวกขี้ไก่แกลบขี้วัวขี้ควายนะครับ ใส่ให้รอบเลย ใส่เสร็จแล้วก็อย่าลืมไตรโคเดอร์มานะครับ ไตรโคเดอร์มา ปล่อยมากับสปริงเกอร์เพื่อป้องกันเชื้อราอีกทีนึงนะครับ นี่ดูต้นนี้ ปีหน้านี้ได้เลยนะครับ นี่ปีหน้านี้ติดลูกได้เลยนะ ต้นเขาไม่ธรรมดานะครับดูสิ เนี่ยถ้าเกิดมีการแต่งกิ่งจัดทรงตั้งแต่เล็กนะครับ กิ่งเขาก็จะเนี่ยสวยแบบเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดเรา คือผมมีประสบการณ์และแปลงใหญ่นะครับ ลุงเลิศ เป็นคนค่อนข้างที่จะหวงกิ่งนิดนึงนะครับ พอโตมาโอ้โหกิ่งยั่วเยียไปหมดนะครับ แต่งยากเลย มาแปลงนี้ก็เลยแต่งแบบนี้เลยนะครับ เพิ่งเก็บแตงโมออกไปนะครับ แตงโมได้ขายแล้ว ใบก็โอเคอยู่นะครับ นี่ใบ ใบผ่านหนาวมานะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าดินเปื้อนเต็มเลยเพราะว่ามีรถดินนะครับรถเขาขนดินวิ่งหน้าสวนนะลมก็พัดเข้ามา ทางใบเนี่ยนะครับตัวนี้ผมใช้ธาตุรวมนะครับใช้ธาตุรวมอย่างเดียวเลย นะครับช่วงนี้ ใช้ธาตุรวมอย่างเดียวฉีดได้ปกติแล้วนะครับเราหมดหนาวหมดอะไรละ นี่ครับดูใบ ขนาดประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับใบ พวกเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยอะไรเนี่ย ก็พยายามเก็บให้อยู่ฉีดยาให้อยู่นะครับ มันจะได้ไม่ เสียใบนะครับ ก็นี่แหละใครที่ถามทำยังไงให้ใบเต็มต้นอย่างนี้นะครับ ก็เวลาเขาออกใบออกยอดมานั่นแหละ เราต้องเก็บให้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดยาป้องกันแมลงกับฉีดยาป้องกันเพลี้ยนะครับ อ่าเดี๋ยวเดินไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ดูยอดเขาตอนนี้ก็กำลังได้ยอดใหม่ออกมาสวยเลยนะครับ ต้นเล็กๆอย่างนี้เน้นปุ๋ยไนโตรเจนสูงๆนะครับเพื่อที่จะให้เขาแตกยอดที่ยาวเห็นไหมยอดช่วงเดียวนี่ยาวเฟ้ยเลยนะครับ แตกยอดที่ยาวแล้วก็ทรงพุ่มก็จะขยายไว นะครับเดี๋ยวได้ผลผลิตได้อะไรเดี๋ยวเราเข้าว่ากันปรับเปลี่ยนสูตรปุ๋ยอะไรก็ตามหน้างานนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับใบ ตอนนี้เป็นใบเพสลาดแล้วนะครับนี่เพสลาดติดแก่ก็คือมีใบแก่บ้างใบอ่อนบ้างนะครับ ก็เหมาะเลยเผื่อใครที่จะฉีดปุ๋ยทางใบหรือใส่ปุ๋ยทางดินนะครับนี่ฉีดได้เลยนะครับนี่ใบแบบเนี้ย สุดยอดเลยนะครับ ช่วงที่เขาต้องการมากๆอยากให้มันเขียวไวก็ฉีดพวกแมกนีเซียมเข้าไปนะครับ แมกนีเซียมแคลเซียมพวกนี้ได้หมดเลยนะครับแต่ที่สวนผมจะใช้เป็นธาตุรวม นะครับ ก็จบเลยในตัวเดียวนะครับขี้เกียจไปฉีดหลายตัว ใบก็ประมาณนี้นะครับ นี่ใครจำได้นะครับต่อไหมตอนนี้ ตอนนี้สองต้นคู่กันนี่ โตแข่งกันนะครับแข่งกัน นู่นไปนู่นนะครับเป็นแถวยาวลงไปนู่นเลยนะครับ ตรงนี้ประมาณสัก สองสามร้อยต้นนะครับ แปลงนี้ ต้นนี้มีสามขา ต้นนี้มีสามขา ข้างในนี้ก็ใครที่ จะแต่งก็แต่งออกได้นะครับนี่ข้างในเนี้ยแต่ผมไม่ยังไม่แต่งอ่ะผมจะเก็บไอ้ตัวนี้ไว้ไปเสียบยอดต้นเมล็ดที่กาไว้นะครับ ข้างบนก็เดี๋ยวขึ้นไปไล่กิ่งออกอีกให้มันบางๆกิ่งไหนเล็กๆอ่ะเราตัดออกได้เลยนะครับแต่งได้เลยนะแต่งขึ้นไปจนสุดยอดเลยก็ได้นะครับ ไม่เป็นอะไรไม่มีผลเสียอะไรนะครับจะยิ่งเป็นผลดีนะ ในการแต่งกิ่งจัดทรงกิ่งนะ เดี๋ยวดูต้นนี้กันบ้าง นี่ครับโคนใหญ่มากนะครับสองปีกว่าๆเอง หัวน้ำก็ยังเป็นหัวน้ำแบบ หัวเหวี่ยงนะครับหมุนแบบเนี้ย คือ เวลาเราใช้หัวเดียวมันมีข้อเสียเวลาเราเหวี่ยงแล้วน้ำมันไม่โดนฝั่งนู้นนะครับมันบังต้น เราก็อาศัยนะเห็นไหมครับมีมินิสปริงเกอร์ตัวหนึ่งไว้ แล้วก็ตัวนี้อีกไว้อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้น้ำมันเปียกตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปดูอีกสักหน่อยนึงนะครับ ช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังนะครับสิ่งที่ต้องระวังเขาได้ยอดใหม่ออกมา เพลี้ยจักจั่นนะครับ ตอนอีกสัก ไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับเพลี้ยจักจั่นอ่าพวก เพลี้ยไฟพวกเนี้ยนะครับมันจะมาพร้อมกับนี่ ใบอ่อนของต้นยางนะครับ ใบยางออกมาเมื่อไหร่เนี่ย มาทันทีนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ แมลงปีกแข็งเอ้ย นะครับ พวกเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟนะครับพวกเนี้ย เพลี้ยไก่แจ้ก็มีนะครับ ส่วนแมลงปีกแข็งเนี่ยที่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 สวนผมใช้ผมก็ใช้พวกเอ่อ คาร์โบซัลแฟนนะครับคาร์โบซัลแฟนตัวนี้ก็ เคยใช้อยู่ สองสาม ครั้งแหละนะครับในการฉีดยา แมลงปีกแข็งมันก็ถือว่าตายอยู่นะครับตายอยู่ แล้วก็เพลี้ยจักจั่นก็พวกอิมิดาไทอะมีท็อกแซมพิโฟนิลพวกนี้นะครับ ใบเขาออกมาสวยเลยนะครับใบใหม่ หลังจากที่โดนลมนะครับฝั่งเนี้ยโดนลมตีไปเนี่ยฝั่งเนี้ยคือฝั่งทางทิศเหนือ นะครับลมตีไปใบนี่โอ้โหดูสินะครับหายไปเยอะนี่เขาเพิ่งจะได้ใบใหม่ออกมานะครับ ต้นนี้เหมือนจะไม่ขึ้นแต่ตอนนี้สวยแล้วนะครับ นี่จะพาไปดูใกล้ๆเนี่ยเมื่อก่อนมันไม่สวยนะครับต้นนี้จนได้เอาอีกต้นหนึ่งมาปลูกข้างๆทุเรียนมันก็ แปลกนะพิเศษเหมือนกันนะครับจะตายแล้วพอเอาต้นอื่นมาปลูกข้างๆเนี่ย มันฟื้นกลับมานะครับกลับมาสวยนี่ดู ดูยอดข้างบนนะครับสวยเลยนะครับ ข้างๆก็สวยต้นนี้ก็สวยที่นี่ก็สองใจเลยไม่รู้จะเอาต้นไหนก็ปล่อยไปทั้งสองนะครับ ก็กลายเป็นต้นคู่ไปเลยนะครับ แต่ต้นนี้ทรงสวยนะครับต้นนี้ทรงสวยตั้งแต่เล็กเลย โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนึงนะครับเผื่อใครที่ติดตามแปลงนี้อยู่นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ